เห็นลูกไหมกระดุกกระดิกด้วยเนี่ยเมื่อกี้
ซูม
นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหม
ไม่เห็นเท้าอ่ะ
กระดุกกระดิกแล้ว
เท้าลูกแม่
9 สัปดาห์กับอีก5 วันนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่คืออะไรอะลำไส้เธอเหรอทำไมมันใหญ่จังเธอกินเยอะใช่ไหม
ท้องนี้ก็
ฮะ
เหมือนจะแพ้กว่าท้องที่แล้ว
เหรอคะ แพ้อะไรเห็นไหม
แพ้อาหารน้อยค่ะ ต้องการอาหารจำนวนมากสั่งข้าวที500 บาท มีผัวเป็นหมอโชคดีอย่างหนึ่งนะคะสั่งอาหารได้
อย่าขำ คนไข้ขำแล้วมันกระตุกค่ะ เสียงหัวใจค่ะ อุ้ยกระดุกกระดิกด้วยเธอดูดิ กระดุกกระดิกด้วยเนี่ยเมื่อกี้
ซูม
นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหม
ไม่เห็นเท้าอ่ะ
กระดุกกระดิกแล้วเห็นลูกไหม่
เท้าลูกแม
เฮ้ย
เฮ้ยเห็นแล้วเหรอ
เป็นแท่งว่ะอ๋อไม่
เฮ้ย
ฮะ ใช่ป่ะวัดจากก้นมาที่หัวนะครับ วันนี้ความยาวเนี่ยได้ 2.8 เซนนะ 2.8 เซนขอเซฟไว้ก่อน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ก็คือหัวเห็นไหม
อุ้ยดิ้นอยู่ลูก
ใช่ตรงนี้คือแขนนะเนี่ยไอ้กลมๆตรงนี้แขนสองข้าง
ปุ่มน้อย
อันนี้ขานะอันนี้แขนสองข้างขาสองข้างก็คือแบบเริ่มงอกแล้วเริ่มงอกแล้ว อายุครรภ์เนี่ย9 สัปดาห์5 วันอายุเด็กจากอัลตร้าซาวด์ก็คือ9 สัปดาห์5 วัน นะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ผ่านพ้นช่วง15 สัปดาห์ไปเนี่ยน้ำหนักจะยังไม่ขึ้น นะครับจะยังซาวเจอน้ำหนักไม่ได้ก็ประมาณนี้ ไม่แต่ผมบอกอย่างนี้เลยนะผมทีเดียวติด
โอ้ยขิง
ไม่คือบางคนเขาบอกว่าท่านน้อยๆแล้วติดอ่ะ จะเป็นผู้ชาย9 สัปดาห์แล้วนี
น่ี่
โหโชว์ด้วยโชว์ด้วยอ่ะโชว์ดีๆลูก
เดลี่โชว์แล้ว โชว์ดิ
โชว์ดีๆโชว์ดีๆน้อง3 เซนแล้ว
วันนี้น้อง 3 เซนแล้วนะคะ นอนอ้วน นอนอ้วน
การเจริญเติบโตก็ปกติดีนะครับ9 สัปดาห์5 วันเนาะยังไม่รู้เพศเลยเสียดายมากเลย
ใช
ก็
่
เดี๋ยวเราก็อัปเดตกันทุกสัปดาห์นะครับ